ไปครับ ไปเริ่มสร้างตัวละครดินเบากัน ที่เห็นอยู่นี้ผมจะใช้กระดาษแข็งนะครับ เป็นแกนด้านใน แล้วก็ใช้ดินเบามาปั้นเคลือบข้างนอกครับผม ขั้นต่อไปก็คือเอาลวดนะครับมาทำเป็นจุดขยับครับผม ไปครับ เราไปสร้าง stopmotion กัน ครับผม และนี่ก็จะเป็นเทคนิคท้ายคลิปนะครับผม อย่างที่เห็นนะครับ ผมก็จะ <coughs> เอาดินเบาเนี่ยมาเสริม ตามหน้านะครับ <coughs> อ่า เป็นการสมานรอยต่อครับผม นี่ผมก็จะใช้ดินอัดเข้าไปตาม หน้านะครับ <coughs> ทำตัวเลยเดี๋ยวมาดูตอนนี้ นี่ครับอย่างที่เห็นนะครับ ทำช่วงหน้าช่วงจมูก ช่วงขอบตานะครับขอบตาล่างมันยังเป็นรอยต่ออยู่ แล้วนี้ผมก็จะมาทำตรงช่วง นี่ครับช่วงปากครับ เสริมคางเสริมอะไรเข้าไปหน่อย เวลาเราเสริมทีละนิด แต่คราวนี้ถ้าเราต้องการที่จะ ลบรอยต่อนี่ทำไงเดี๋ยวเรามาดู ผมจะเร่งนะครับ อ๋อนี่เดี๋ยว นี่ครับวิธี <coughs> ลบรอยต่อนะครับ ผมก็จะใช้นี่ครับพู่กันจุ่มน้ำนะครับ พู่กันจุ่มน้ำแล้วก็มาป้ายป้ายบริเวณที่มันเป็นรอยต่อครับผมมันจะเป็นรอย นูนขึ้นมาไม่เท่ากันแต่แต่งพื้นให้เรียบเท่ากันนะครับ พอทาเสร็จแล้วคราวนี้ ใช้มีดครับผม สับเลยครับสับ พอดินเบาเนี่ยโดนน้ำแล้วมันก็ จะนิ่มครับจะเละ คลายตัวง่ายครับ แต่ว่าถ้าเผื่อจะเอาพู่กันเนี่ยทาไปเฉยๆยังไงมันก็ไม่เรียบหรอกครับ เพราะว่ามันก็จะมีรอยต่ออยู่ดีแต่ถ้าเราอยากให้มันเรียบเลยเนี่ยต้องใช้มีดครับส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 ับ อย่างที่เห็นนะครับผม <coughs> สับไปเลยครับสับแบบสับมะละกอเลยครับ สับไขว้กันไปไขว้กันมาครับผมแต่คราวนี้ ผมจะเร่งมานิดนึง อ่าผมก็ใช้นิ้วกดก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้นี่ครับพู่กัน ตูดพู่กันครับผม ค่อยๆวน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 ไปครับไล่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  นิ้วกดหน่อยไหมครับ มันก็จะเข้าที่ครับ รอยเหี่ยวย่น ของใบหน้าก็จะหายไป นะครับ อ่า นี่ครับปาดปาดหน่อย <coughs> ครับแล้วก็เรามาเปรียบเทียบนะครับครับ สังเกตครับของเก่าเห็นไหมจะมีรอยนะครับ เป็นรอยต่อดิน กับฝั่งนี้ไม่มีแล้วครับผมลบเนียนเลยครับ สวยครับ ไม่ต้องไปทำศัลยกรรมครับมีดสับสับสับป้ายน้ำจบครับผมวิธีการ ครับผม ความรู้ท้ายคลิปครับผม ครับผม นี่นะครับเทียบเทียบสองฝั่งตามนี้นะครับ สวัสดีครับ
Don't stop.
สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมที่รับชมกันจนจบคลิปครับ กดติดตามสักนิดนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าแย่ก็ติชมมาด้านล่างได้เลยนะครับ และถ้าใครเนี่ยอยากให้ผมปั้นตัวอะไรทำเป็นการ์ตูนอะไรก็บอกแนะนำกันเข้ามาได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องสวัสดีครับ